โอเคนะครับวันนี้ก็กลับมากับเกม Genshin Impact กันอีกครั้งหนึ่งในวันนี้นั้นผมจะพามาหากล่อง สาม กล่องบริเวณเกาะของ Xinyan ในพื้นที่กิจกรรมพิเศษเวอร์ชัน สองจุดแปด ซึ่งจะมีวิธีการรับจะทำอย่างไรนั้น เราไม่รีรอเราไปดูกันเลยดีกว่า โดยในขั้นตอนแรกนั้นเราจะต้องทำการเปลี่ยนภูเขาทางด้านขวามือของกอง Xinyan ให้ตัวของมันนั้นหดเล็กลงมาซะก่อน ซึ่งเมื่อภูเขานั้นหดเล็กลงมาแล้ว มันจะปรากฏถ้ำออกมา ซึ่งก็สามารถวิ่งตามผมเข้ามาในถ้ำนี้ได้เลย และเมื่อตัวของเรามาถึงด้านใต้ของถ้ำนี้นั้น เราจะสังเกตเห็นเสาพลังงานธาตุไฟ ซึ่งเรานั้นก็ต้องใช้ตัวละครธาตุไฟในการจุดคบเพลิง ซึ่งก็ตัวละครสามัญประจำบ้านที่สามารถจุดไฟระยะไกลได้ ก็มีแต่น้องแอมเบอร์เท่านั้นแหละ สมแล้วล่ะกับการเป็นตัวละคร tier เอส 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 ซึ่งตัวของเรานั้นก็ทำการจุดคบเพลิงให้หมดทั้งสี่ด้าน แล้วจึงค่อยจุดเสาพลังงานธาตุตามลำดับ ซึ่งเมื่อตัวของเรานั้นจุดเสาพลังงานธาตุ เรานั้นจะสังเกตเห็นได้ว่าระดับน้ำนั้นกำลังลดระดับลงแต่มันจะยังลดระดับลงไม่สุด เพราะว่าตัวของเรานั้นจะต้องไปจุดเสาพลังงานธาตุอีกฝั่งนึง แต่ก็ต้องจุดคบเพลิงก่อนสี่อันตามเคยนะ มีอยู่ตรงนี้อันนึง ซึ่งอีกสามอันนั้นจะอยู่ฝั่งตรงข้าม เรานั้นก็สามารถว่ายน้ำไปได้เลย ในส่วนตรงนี้นั้นก็คือคบเพลิงอันที่สอง โดยหลังจากที่เราจุดคบเพลิงอันที่สามเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้น ตัวของเราจะสังเกตเห็นประตูมิติ ซึ่งภายในนั้นจะมีคบเพลิงเสาสุดท้ายอยู่ ซึ่งตัวของเรานั้นก็สามารถเข้าไปจุดคบเพลิงฝั่งตรงข้ามได้เลย และในส่วนนี้นั้นก็ต้องอย่าลืมเปิดประตูกรงเหล็กด้วยล่ะ ซึ่งพอจุดคบเพลิงทั้งหมดสี่อันเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้น ตัวของเรานั้นก็จะกลับไปจุดเสาพลังงานธาตุไฟ ซึ่งเมื่อตัวของเรานั้นจุดเสาพลังงานธาตุเสร็จ ดูเหมือนว่าน้ำมันจะลดลงหมดเรียบร้อยแล้ว ซึ่งในส่วนนี้นั้นเราก็สามารถเก็บภาพหอยสังได้เลย ซึ่งในส่วนของภาพหอยสังนี้เราก็ต้องมาติดตามดูอีกทีว่ามันจะคืออะไร ก็เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ครบ แล้วเราก็กลับมาโฟกัสที่กล่องทองสามกล่องเราดีกว่า ด้วยตัวของเรานั้นก็จะต้องหมุนกลไกเพื่อรับกล่องไม้ก่อน ก็เพราะว่ากล่องไม้ในส่วนนี้นั้นมันขวางวิถีของโน้ตเพลง แล้วเมื่อได้กล่องไม้เสร็จในตอนนี้นั้นเรายังจะไม่สามารถรับกล่องทองได้สามกล่อง ก็เพราะว่ามันจะมีรากไม้ขวางกั้นอยู่ ซึ่งมันจะบังวิถีของตัวโน้ต ซึ่งวิธีการแก้นั้นก็คือเรานั้นจะต้องวาร์ปออกมาด้านนอก และไปปรับเปลี่ยนขนาดความสูงของเกาะ ซึ่งมันจะทำให้รากไม้ด้านใต้นั้นหายไป ซึ่งเมื่อตัวของเราเปลี่ยนรูปร่างของเกาะแล้วเราก็จะเห็นว่าถ้ำของเกาะที่เราเคยเข้าไปนั้นมันสูงขึ้น ตัวของเราจะไม่สามารถเข้าทางนั้นได้ แต่ตัวของเรานั้นจะต้องเข้าผ่านทางประตูมิติที่อยู่ตรงห้องวิจัยของอาเบโดที่เราเปิดลูกกรงไว้นั่นเอง ซึ่งเมื่อตัวของเรากลับมายังเวทีที่เดิมได้แล้วนั้น ตัวของเรานั้นก็ทำการกดเริ่มกลไก เพียงเท่านี้นั้นกล่องทองสามกล่องก็ตกเป็นของเรา ซึ่งในคลิปนี้นั้นก็ไม่ได้มีอะไรมากมาบอกแค่นี้แหละ กล่องทองสามกล่องแบบเบิ่มๆ แล้วก็ได้ของตกแต่งภายในบ้านมาอีกด้วย ซึ่งในคลิปนี้นั้นก็ขอไม่ยาวละกัน บ๊ายบายจ้า อย่าลืมมาเก็บกล่องกันนะ